สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาต่อในเรื่องของ การหา <coughs> อะไรอะหา quartile แล้วกันนะวันนี้เอา quartile ก่อนนะคะ การหาค่า quartile จริงๆแล้วมันจะมีหลายค่าด้วยกันเนาะก็คือค่า quartile decile และ percentile นะคะ ซึ่ง quartile decile percentile คืออะไรเดี๋ยว teacher จะมาอธิบายต่อไปนี้นะคะ ในชุดข้อมูลของเราที่อยู่ในเรื่องสถิติเนี่ยเขาจะมีชุดข้อมูลมาให้ ชุดข้อมูลเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลหลาย ๆ ตัวด้วยกันเนาะทีนี้เนี่ยเขาก็เลยทำการแบ่งช่วงข้อมูลออกไปเป็น 4 ส่วน 10 ส่วนแล้ว 100 ส่วน <coughs> ทีเนี้ยมันก็จะมีสูตรในการคำนวณวิธีการคำนวณการแบ่งช่วงของข้อมูลออกเป็นส่วนๆ เหมือนอย่างที่เราเคยได้ยิน 1 ปีเนี่ยมี 4 ไตรมาสแบ่งเป็น quarter ที่ 1 2 3 4 ถูกไหม Q1 Q2 Q3 Q4 เช่นเดียวกันนะคะ มันก็คือ quartile ที่ 1 2 3 นั่นเอง เราจะแบ่งชุดข้อมูลออกเป็น 4 ชุดนะคะ เป็น 4 ช่วงข้อมูล วิธีการทำอย่างไรนักเรียนลองดูแผนภาพนี้เพื่อความเข้าใจมากขึ้น <coughs> การวัดข้อมูลเนี่ยแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเนี่ยเขาจะเรียกว่า quartile นักเรียนลองดูนะ quartile เห็นไหมลูก ช่วงข้อมูล นี่ยาวอย่างนี้เลย เขาจะแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วน จะแบ่งข้อมูลเป็น 1 ส่วน 2 ส่วน 3 ส่วนนี่ อันนี้ส่วนที่ 1 2 3 แล้ว 4 เห็นไหมล่ะ เขาจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วน โดยจะมี Q1 Q2 และ Q3 นะ เป็นตัวแบ่ง อันนี้คือ quartile นะคะ ตัวถัดไปก็คือ decile เช่นเดียวกันเลยคล้ายๆกับ quartile เพียงแต่เขาแบ่งเป็น 10 ส่วน เห็นไหมนี่แบ่งเป็น 10 ส่วน และเปอร์เซนไทล์เท่าที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือ 100 ส่วนนั่นเอง ดังนั้นถ้าถามหาความแม่นยำหรือความละเอียดก็ต้องเป็นเปอร์เซนไทล์เนาะ เพราะเขาแบ่งข้อมูลออกเป็นหลาย ๆ ช่วงนะคะ เยอะเนาะ อันนี้ก็จะละเอียดนะคะ <coughs> ทีนี้ถัดไปเรามาพูดในถึงเรื่อง quartile ก่อนแล้วกัน quartile percentile decile เนี่ยแหละนะคะ quartile การหาตำแหน่ง การหาตำแหน่งนะลูกนะ ตำแหน่งนะคะ อันนี้คือการหาตำแหน่งก่อนนะและค่าของข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่ ตำแหน่งหาอย่างไร มันจะมีสูตรในการหาตำแหน่งอยู่เนาะ ทีนี้เมื่อเรามีข้อมูลแล้วอันดับแรกที่เราต้องทำเลยนะ ทุกๆ ครั้งเลยนะคะ เจอข้อมูลแล้วเราเรียงจากน้อยไปมากเลยนะคะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนอันดับแรก อันดับที่ 2 หาตำแหน่ง หาตำแหน่งหาอย่างไร สูตรการคำนวณเป็นแบบนี้ QR เท่ากับ R ส่วน 4 วงเล็บ n บวก 1 R คืออะไร R ก็คือ 1 2 3 Q 1 Q 2 Q 3 แล้วแต่ว่าเราจะหา Q ไหน N คืออะไร N คือจำนวนของข้อมูล ดูซิว่าจำนวนข้อมูลเราเนี่ยมีกี่ชุดนะคะ เช่นเดียวกันกับ decile เลยเพียงแต่ส่วนจะเปลี่ยนเป็น 10 แล้วเปอร์เซนไทล์ส่วนก็จะเปลี่ยนเป็น 100 ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้เราจำแค่ว่าควอไทล์ส่วน 4 เดไซน์ส่วน 10 เปอร์เซนไทล์ส่วน 100 ส่วนสูตรในการหาตำแหน่งก็คือ QR เท่ากับ R ส่วน 4 ส่วนคูณด้วย n บวก 1 นั่นเองนะคะ อันนี้คือสูตรจำอันเดียวก็พอเนาะแล้วไปเปลี่ยนตัวส่วนเอา ทีนี้พอทราบตำแหน่งแล้วเนี่ยก็หาค่าได้แล้วเนาะ พอเราทราบตำแหน่งเราก็หาค่าได้อย่างตำแหน่งที่2เนี่ยเราก็ตอบตำแหน่งที่อยู่ตำแหน่งที่2ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากขึ้นในการหาค่าควอไทล์ก่อนนะ เมื่อทราบตำแหน่งแล้วเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบตำแหน่งจริงของข้อมูลกำหนดตามข้อมูลดังนี้เอาเป็นว่าเรามาลองทำข้อมูลนี้กันเลยแล้วกันเนาะ ข้อมูลนี้เราเรียงจากน้อยไปมากก่อนนะคะ ช่วยเรียงให้ 10 15 17 19 22 25 และ 29 2 4 6 8 ข้อมูลของเรามีทั้งหมด 8 ตัวเนาะ 2 4 6 8 <coughs> มีทั้งหมด 8 ตัวแสดงว่าเราได้ค่า n แล้วนะ ทีนี้เนี่ยเขาให้เราหา q2 d3 p 50เราค่อยๆมาหากัน นะคะ หา q2 หา q2 qr ถูกไหมคะ qr เท่ากับ r ส่วน 4 วงเล็บ n บวก 1 ถูกไหม อันนี้เป็นสูตรนะ อันนี้เป็นสูตรนะคะ เราจะหา q2 เราเขียนสูตรไว้ก่อนนะคะ q2 ของเราเราหาเลยก็ได้เนาะ กลายเป็น q2 เท่ากับ2ส่วน4คูณด้วย n เป็น 8 นะ มี 8 ข้อมูล 8 บวก 1 ดังนั้น q2 ของเราเท่ากับเท่าไหร่1ส่วน2คูณด้วย 9 ถูกไหมลูก ดังนั้น q2 ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 4.5 สิ่งที่เราได้มาตรงนี้เนี่ย คือตำแหน่งนะคะ เพราะจากสูตรที่เราเห็นตรงนี้เป็นสูตรการหาตำแหน่ง ดังนั้นเมื่อเราได้ตำแหน่งที่ 4.5 เราไปพิจารณาซิว่าตำแหน่งที่ 4.5 คือตรงไหน ตำแหน่งที่ 1 ก็คือเลข 10 ตำแหน่งที่ 2 คือเลข 5 ตำแหน่งที่3 15 ตำแหน่งที่ 3 คือ 17 ตำแหน่งที่ 4 คือ 19 และตำแหน่งที่ 5 คือ 22 แต่ Q2 เราหาออกมาได้ตำแหน่งที่ 4.5 นั่นหมายความว่าค่าที่เราต้องการมันอยู่ระหว่าง 19 และ 22 ดังนั้นเวลาเราจะหาค่า Q2 ดูนะลูกนะ ในกรณีที่มีจุดหาตำแหน่งออกมาแล้วเป็นจุดทศนิยม สมมุตินะ ขอสมมุติในกรณีที่ไม่เป็นจุดทศนิยมก่อน หา Q2 ออกมาได้ 4 ตอบเลยตำแหน่งที่ 4 คืออะไร 19 แต่ถ้ามันเป็นทศนิยมเวลาเราคิดเราจะทำยังไง ให้นักเรียนดูนะ การหาค่า Q2 ในกรณีที่ตำแหน่ง มันเป็นทศนิยม เราไปหาตำแหน่งใกล้เคียงของมันก่อน ตำแหน่งใกล้เคียงตำแหน่ง 4.5 มีตำแหน่งไหนบ้าง นั่นคือตำแหน่งที่ 4 และตำแหน่งที่ 5 คือ 19 และ 22 นั่นแปลว่าคำตอบของเราหรือค่าที่เราต้องการเนี่ย มันอยู่ระหว่าง 19 และ 22 วิธีการหาค่า นักเรียนเอาผลต่างของ 22 กับ 19 มาคิดนะ ผลต่างก็คือเอา 22 กับ 19 มาลบกัน เราจะใช้ โทษค่ะ 22 เนี่ย ลบ 19 จากนั้นเราจะไปคูณกับ ทศนิยม จุดทศนิยม 0.5 นี่เราจะเอาแค่จุดทศนิยม หมายความว่าไง ทำไมเป็น 0.5 4.5 คือตำแหน่ง นั่นหมายความว่า ตำแหน่งที่ 4 กับตำแหน่งที่ 5 ก็คือครึ่งหนึ่ง ถูกไหมลูก ครึ่งหนึ่ง หรือ1ส่วน2ของผลต่าง ที่เราเห็นตรงนี้คือ1ส่วน2 0.5 คือ1ส่วน2ของผลต่างเนี่ย ของผลต่างระยะห่างของตำแหน่งที่ 4 และ 5 หรือให้ใครจำไปเลยก็ได้นะ ในกรณีที่เป็นจุดทศนิยมนะคะ หาตำแหน่งมาได้เป็นจุดทศนิยม ให้นำตำแหน่งที่ น้อยกว่าและมากกว่าที่มันมีตัวเลขกันนะคะ อย่าง 4.5 แล้วเอาตำแหน่งที่ 4 กับ 5 เนาะ เพราะมันอยู่ระหว่าง 4 กับ 5 เอาผลต่างของ 2 ตำแหน่งเนี้ยมาคูณกับทศนิยม ทศนิยมคืออะไร ก็ 4.5 ก็คูณ 0.5 4.7 ก็คูณ 0.7 ไปเรื่อยๆนะคะ แค่นี้ ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วเราทำการหาคำตอบได้เลยนะคะ 22 ลบ 19 ได้ 3 เนาะ 3 คูณด้วย 0.5 มีค่าเท่ากับ 1.5 ยังไม่จบนะคะลูก ดังนั้นค่า Q2 หมายความว่าอะไร 1.5 1.5 มันคือส่วนเกินจากตำแหน่งที่ 4 ขึ้นมา ดังนั้นเราเอา 1.5 เนี่ยไปบวกกับตำแหน่งที่ 4 จะเท่ากับ 19 บวกด้วย 1.5 หรือเท่ากับ 20.5 อันนี้เป็นคำตอบของ Q2 เห็นไหม พอได้ 1.5 แล้วเอาไปบวกกับตำแหน่งที่ 4 ไปบวกตำแหน่งที่ 5 ไม่ได้นะคะ เพราะตำแหน่งของเรามันอยู่ที่ 4.5 แปลว่าส่วนเกินจุด5เนี่ย มันจะต้องเกินจากจำนวนที่เป็นตำแหน่งที่ 4 มา 1.5 ไงลูก เราก็เลยบวกเข้าไปอีก 1.5 เป็น 19 บวก 1.5 ได้ 20.5 อันนี้คือวิธีการหาคำตอบในกรณีที่เป็นทศนิยมนะคะ หาตำแหน่งออกมาได้เป็นทศนิยม เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆ เราจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ อ่ะ ขอเป็น ควอไทล์ก่อนง่ายๆเนาะ อ่ะ ลองดูอีกสักข้อหนึ่ง มีตัวอย่างเพิ่มไหม ลองดูนะ อ่ะ โอเค ก่อนหน้านี้เนี่ยเราหาในเรื่องของมัธยฐานไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการทบทวนในเรื่องของมัธยฐานไปแล้ว ทีนี้เนี่ยเรามาเลือกควอไทล์ใช่ไหมลูก teacher ขอควอไทล์ก่อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดูมาถึงตอนนี้ teacher จะให้การบ้านนะคะ ให้การบ้านนักเรียน หา Q1 Q2 และ Q3 เนาะของทั้ง 5 ข้อนี้เลย Q1 Q2 และ Q3 ของ 5 ข้อนี้เลย ทีนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะทำไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจะช่วยทำก่อนนะคะ สักหนึ่งข้อนะ หาควอไทล์ที่ 1 2 3 เห็นไหมหาควอไทล์ 1 2 3 เลยนะคะขอเป็นข้อที่ 2 แล้วกัน teacher จะช่วยข้อที่ 2 เพราะข้อที่ 1 ข้อมูลมันค่อนข้างเยอะนะคะ จะช่วยข้อที่ 2 แล้วกัน อันดับแรกเลยเราเจอโจทย์นะ ข้อที่ 2 นะคะ เรียงลำดับ เรียงลำดับจำเขาเรียกว่าอะไร เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก อันนี้คือข้อที่ 2 นะคะ teacher เรียงนะคะ 10 20 30 40 50 และ 60 teacher เรียงข้อมูล จากนั้นหา Q1 Q2 Q3 เนาะ Q1 เนี่ยเราหาตำแหน่งมาก่อนเนาะ QR เท่ากับ R ส่วน 4 ก็คือ 1 ส่วน 4 คูณด้วย n บวก 1 ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้แทนค่าได้เลย 1 ส่วน 4 หา Q1 วงเล็บ R n เป็นเท่าไหร่ n เป็น 6 6บวก 1 ก็เป็น โอเคไว้ก่อน 6บวก 1 เนาะ อ่ะ กลายเป็น 7 คูณ 1 เป็น 7 ส่วน 4 อันนี้คือ Q1 ตำแหน่งนะลูกนะนี่หาตำแหน่งอยู่นะคะ ดังนั้น Q1 ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 4 1 4 4 5 20 4 7 20 ขอโทษ ไปไหนเนี่ย 414.414 เหลือเศษ 3 4 7 28 เหลือเศษ 2 4 5 20 ดังนั้นการหารกันระหว่าง 7 กับ 4 ได้ 1.75 หมายความว่า Q1 อยู่ตำแหน่งที่ 1.75 สิ่งที่ได้ออกมาคือตำแหน่ง ถัดไปพอเราได้ตำแหน่งแล้วเนี่ย เราจะมาหาค่าเปลี่ยนสีนะ หา Q1 นะคะ หา Q1 จากสูตรที่เมื่อกี้ teacher บอกแล้วว่า ถ้าเราจะหาค่า Q1 ในกรณีที่ตำแหน่งเป็นทศนิยม ให้เราไปดูซิว่าตำแหน่งที่ 1.75 เนี่ยมันอยู่ตรงไหน 1.75 มันจะอยู่ตรงนี้ ถูกไหมลูก ระหว่างตำแหน่งที่ 1 และตำแหน่งที่ 2 ฟังนะคะ อยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 1 หรือและตำแหน่งที่ 2 ทีนี้เราไปดูซิว่าไอ้ 0.75 หรือ 75% มันเกินมา 75 ถูกไหมลูก 1.75 หมายความว่าเกิน 1 มาเนี่ย 75% แล้วถ้าครบ 100% มันจะถึงตำแหน่งที่ 2 ถูกไหมคะ ไอ้ 0.75 เนี่ย หรือ 75% ของผลต่างระหว่าง 10 กับ 20 คืออะไร เราเอาตำแหน่งมาลบกัน เอาค่าของตำแหน่งที่ 2 และตำแหน่งที่ 1 มาลบกัน ก็คือ 20 ลบ 10 นั่นเองนะ แล้วไปคูณกับ 75% หรือ 0.75 ซึ่งที่ teacher เคยสอนก็คือเอาทศนิยมข้างหลังเนี่ยมาใส่ แล้วตรงเนี้ยเป็นผลต่างระหว่างตำแหน่งที่ 2 ลบตำแหน่งที่ 1 โอเคไหม ตำแหน่ง 2 ลบตำแหน่ง 1 คูณกับทศนิยมที่เราหาได้นะคะ ทศนิยมจากตำแหน่งนะ ทีนี้ ต่อเลยนะคะ ได้เท่ากับลบกันได้ 10 10 คูณ 0.75 ก็ได้ 7.5 นำ 7.5 ที่เราได้เนี้ย 7.5 ที่เราได้นี้คือส่วนเกินจากตำแหน่งที่ 1 ใช่ไหมคะ ดังนั้น Q1 ของเราเนี่ย มันจะต้องเท่ากับตำแหน่งที่ 1 บวกด้วย 7.5 นะคะ อันนี้คือตำแหน่ง 1 นะ เท่ากับ 17.5 อันนี้คือคำตอบของ Q1 โอเคไหม ได้อยู่นะคะ ถัดไปเป็น Q2 อ้าว teacher จะสอนถึง teacher จะเฉลยถึงแค่ Q3 ของข้อที่ 2 ก็คือเฉลยข้อที่ 2 นั่นแหละเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเอง Q3 หายังไง เอาต่อ Q3 เท่ากับ1ส่วน3สิ QR เท่ากับ R ส่วน 4 วงเล็บ 6 บวก 1 ไปเลยละกัน เนาะ กลายเป็น 7 คูณ 3 21 ส่วน 4 ถูกไหมคะ 7 3 21 เนาะ Q3 เลยเท่ากับ 4 5 20 ใส่ทศนิยม 4 2 8 teacher ปัดขึ้นซะเลยนะคะ โอเคไหมคะ7 3 21 21 หาร 4 เนาะ4 5 20 20 เหลือ 1 ใช่ไหมลูก 4 2 8 เหลือ 2 ขอโทษ หาคูณเลขผิด แล้ว 4 5 ก็ต้องเป็นเลข 5 สิ 4 5 20 นี่นะคะ นี่ขั้นไว้ก่อน อันนี้หา Q3 แล้วนะ อันนี้เราได้ตำแหน่งมาแล้วนะคะ ตำแหน่งที่ 5.25 อันนี้คือตำแหน่ง จากนั้นนะเราทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลยลูกนะคะ เราไปหาค่าที่อยู่ระหว่างตำแหน่งที่2 ตำแหน่งที่ 5 และตำแหน่งที่ 6 1 2 3 4 5 6 แปลว่า Q3 อยู่ตรงนี้ เอาเมื่อกี้teacher ลืมหา Q2 ให้ ไม่เป็นไร Q2 ไปหาเอง หา Q1 กับ Q3 ให้นะคะ อยู่ระหว่าง 50 กับ 60 ดังนั้นทำการหา Q3 ได้เลยนะคะ อยู่ตำแหน่งที่ระหว่าง 5 กับ 6 นะ หา Q3 เราเอาตำแหน่งที่ 6 ลบตำแหน่งที่ 5 นั่นคือ 60 ลบ 50 ไปคูณกับทศนิยมของเราก็คือ 0.25 นั่นเองนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็น 60 ลบ 50 เหลือ 10 คูณ 0.25 มีค่าเท่ากับ 2.5 ดังนั้น Q3 ของเราเนี่ย มันจะเท่ากับเราไปเอาตำแหน่งที่ 5 มา ตำแหน่งที่ 5 ของเราคือ 50 ใช่ไหมลูก ตำแหน่งที่ 5 ของเราคือ 50 50 เรามาบวกอีก 2.5 อันนี้จะเป็นคำตอบของ Q3 นั่นเอง โอเคไหม อันนี้เป็นคำตอบ Q3 นะคะ โอเค ทำ Q2 ให้ดูอีกก็ได้นะคะ Q2 อีกอันนึงจะได้จบๆไป Q2 เท่ากับ2ส่วน4คูณด้วย n บวก1ใช่ไหมลูก คูณ7ไปเลยนะ 7 2 14 เป็น 14 ส่วน 4 นะคะ 4 3 12 เหลือเศษ2 4 5 20 ตำแหน่งของ Q2 คือ 3.5 ถูกไหมลูก ทีนี้หา Q2 ตำแหน่งที่ 3.5 แปลว่าอยู่ระหว่าง4กับ3กับ 4 ใช่ไหมคะ ดูซิตรงไหน 1 2 3 4 นี่ ตรงนี้ระหว่าง 30 กับ 40 ทีนี้เราจะหา Q2 เราเอาตำแหน่ง 2 ตำแหน่งลบกันเลย 40 ลบ 30 นะคะ แล้วไปคูณด้วยกับจุดทศนิยม นี่ 0.5 มันก็จะได้ 5 10คูณ 0.5 ได้ 5 อันนี้คือ Q2 หมายความว่า 50% ของผลต่างหรือ 0.5 ของผลต่างเนี่ยมันได้เท่ากับ 5 ดังนั้น Q2 ของเราเนี่ยจึงเท่ากับเอาตำแหน่งที่ 3 ของเราก็คือ 30 บวก 5 ข้อนี้ Q2 ของเราก็ตอบ 35 นะคะ ไม่ยากเนาะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 2 ที่จะเฉลยไปแล้วเนาะ ทีนี้ใครที่ ดูถึงตรงนี้แล้วให้นักเรียนทำข้อที่ 1 ข้อที่ 3 4 5 ด้วยตัวเองนะคะ ส่งภายในวันนี้ ฟังดีๆนะ ห้องสามัญนะคะ ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 นะคะ ใครส่งภายในวันนี้บวกคะแนนเพิ่มให้ โอเค รู้เรื่อง งั้นถ้า เข้าใจแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งด้วยนะคะ มีอะไรก็ไลน์มาถามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ